ける。このパスを受ける。メンデス、ディフェンスを華麗にかわすステップ、注目してまいりましょう。ヌーノ・メンデスが受ける。クロス、頭だ。こぼれたところを仕込む。コスタがこのゲームメンバー入りとなりました。北澤さん、どのあたり注目なんでしょうか。
そうですね。初出場の試合で難しいところ。
どうだこのシュート。
いやー。
ここから打った。
いやー。
打ち抜いた。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็ค Big Time เป็น Show Time โปรตุเกสนอกจากพิโดที่เป็นพระเอกของแพ็คแล้ว ยังมีอีก 2 คนที่น่าสนใจคือวิทินยาและ Nuno Mendes ที่เป็นการ์ด Show Time นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนมาดู Nuno Mendes นะครับผมซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกับทีมชาติสเปนนะครับว่ากันว่าถ้าเขามาในร่าง Big Time ก็ไม่น่าเกลียดด้วยนะครับผมที่มาที่ไปจากนัดชิงชนะเลิศแมตช์นั้นนะครับ Nuno Mendes เนี่ยเป็นแบ็กซ้ายที่เราก็ใช้การ์ดพิเศษกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดเขียวหรือว่าการ์ดไฮไลท์นะครับถ้าอยู่ในเกรดของการ์ดระดับการ์ดไฮไลท์ตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายที่น่าสนใจมากๆ และตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นการ์ด Show Time นะครับผมตำแหน่งหลักตามการ์ดจะเป็น LB นะแต่ว่าก็สามารถที่จะเล่นขยับสูงขึ้นเป็น LMF ได้นะครับหรืออาจจะเพิ่มตำแหน่งเป็นปีกสูง LWF ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ในรีวิวนี้เนี่ยผมจะลองด้วยนะครับ สไตล์เป็น attacking fullback booster เม็ดแรกจะเป็น dueling นะครับ อันนี้ผมใส่ shutdown ไปแล้ว แต่อาจจะไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยน booster เม็ดที่ 2 นะครับ สกิลพิเศษนะครับ acceleration burst นะครับ เป็นสกิลที่เหมาะสำหรับตัวริมเส้นเลยนะ กระชากลากเรือ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสกิลปีกนะครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยมากับสกิลของแบ็กนะครับ แต่แบ็กเราอาจจะขยับขึ้นสูงได้เป็นวิงแบ็กหรือว่าขยับเป็นปีกได้นะครับตำแหน่งที่สามารถเพิ่มได้เนี่ยแค่ปีกสูงนะครับ LWF นะครับ ส่วน LMF LB และ CB เนี่ยก็เป็นสีเขียวเข้มอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถเอาไปเล่นฝั่งขวาได้ เพิ่มตำแหน่งแบ็คขวาหรือริมเส้นฝั่งขวาไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวจะขยับเล่นทั้ง LB LMF และขยับขึ้นสูงเป็น LWF นะครับ ค่าพลัง auto นะครับป้าบเข้าไป auto ตามโค้ช2 boost มาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ 102 ก่อน แต่ก็สามารถใส่ booster ไป 103 ได้หลายโค้ชอยู่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ให้ดูค่าพลังข้างในแบบ auto ก่อนแล้วกัน เกมรุกเติมเกมรุก 74 นะครับ ball control dribbling tight possession 82 84 80 passing อาจจะต้องดูด้วยนะครับผม low pass lofted pass 80 76 นะครับแบ็กสายเกมบุกเนี่ยปกติเกมรับจะไม่ค่อยสูงนะครับผมเกมรับของเขาจะอยู่ที่ 82 85 84 และ 83 ในกรณีที่กด auto นะครับแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ต่ำตกไปจนถึงสีส้มนะครับแบ็กสายเกมบุกต้องมีจังหวะที่วิ่งเติมขึ้นไปเปิดบ่อยอยู่แล้วนะครับผมแต่ passing ค่อนข้างน้อยนะสำหรับ Nuno Mendes นะครับแต่จุดเด่นของเขาก็คือความเร็วจ้า speed ไป 102 จ้ะ speed ต้น 95 นะครับ เตะแรง kicking power เตะแรงเลยนะ 93 นะครับผม jump 71 ความแข็งแกร่ง 80 เกือบบางนะครับผมแล้วก็balance ทรงตัว 85 และความอึด stamina 101 นะครับ speed 102 อึด 101 อ่ะ <laughs> เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผมการใช้เท้าขวาเนี่ยความแม่นยำ medium นะครับผมก็กรณีที่เรายืนสูงเป็นปีกเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะที่ตัดเข้าไปยิงเองนะครับผมค่าพลังเนี่ยอาจจะดูเผินๆ จะมีตำหนิในเรื่องของ passing หน่อยๆนะครับผม ถ้าการปรับค่าพลังนะครับ เราเริ่มที่ booster ก่อนละกันนะครับ booster ที่ สามารถไป 103 ได้นะครับผมแนะนำเป็น agility แล้วกันนะครับสายเป็นคล่องตัวนะครับ อันนี้จะเพิ่มเรื่องของความคล่องตัวความเร็วนะครับผมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมมันจะได้ลงตัวเลยนะครับในการอัพแล้วก็ คงไว้ซึ่ง 103 นะครับ auto โค้ช2 boost บางคนก็จะได้ 103 เลยนะครับแบบไม่ได้ปรับค่าพลังอะไรนะครับ แต่ว่าผมขอปรับนิดนึงครับผมถ้าเราใช้ agility นะครับผมแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ใช้โค้ชคนอื่นที่แตกต่างกันไปก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับในเมื่อเขาไม่ได้เด่นเรื่องของเกมรับนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอลด defending ลงนิดนึง แต่ก็ไม่ลดจนไปถึงสีส้มนะครับ จะลด defending จาก 8 เหลือ 7 แล้วก็ lower body strength เนี่ยมันทะลุเพดานล้นจนเกินไปนะครับผม เพราะว่า auto ไป 14 นะครับ เราลด lower body strength เหลือ 12 ก็พอนะครับผมก็ speed ก็ยัง100บวกอยู่นะ เราได้ progression point คืนมาถึง 10 point นะครับ 10 point นี้เนี่ยก็เอาไปถัวใส่ dexterity นะครับ เพื่อจะเพิ่มเรื่องของ speed ต้นและ balance ขึ้น 90 สีฟ้านะครับ dexterity จากเดิม 8 นะครับผมก็ใส่ไปเลยฮะ 9 นะครับ แล้วก็ 10 11 นะฮะ จะเหลือเศษอยู่แต้มหนึ่งนะครับ แต้มหนึ่งเนี่ยก็ไปใส่ที่ shooting ได้นะครับ shooting จะเพิ่มเรื่องลูกโค้งนะครับผมให้หนีสีแดงไปแต่จริงๆ ก็อยากจะกลับ overall ไป 103 แหละ มันก็จะได้ลงตัวพอดีนะ 1 4 4 11 12 4 7 นะครับ ประมาณนี้ค่อนข้างดีนะครับ ผมก็จะกลับมาอยู่ที่ 103 แถมข้างในสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับผม เรื่องของ passing เราไม่ได้ปรับเพิ่ม เราไม่ได้ดันเพิ่มไปมากกว่านี้นะครับผมดันเพิ่มไปมันก็ไม่ถึง 90 อยู่ดีนะครับ เกมรับเราลดไปก็ยังไม่ตกไปสีส้มนะครับผมส่วนลูกโค้งเราเพิ่มเป็น 70 สีส้มนะ ส่วน speed นะครับเราได้ 102 เราลดไปแต้มหนึ่งนะครับแต่ว่าได้ point ขึ้นมาเพียบเลยคุ้มค่าครับ speed ต้นเนี่ยเราเพิ่มมาเป็น 99 นะครับในขณะที่balance ทรงตัวเราขยับขึ้นเป็นสีฟ้า 90 เลยนะครับค่อนข้างสวยกว่าเดิมนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเล่นไปแล้วไม่ถูกใจยังไงเดี๋ยวอาจจะมีการปรับไปมานะครับ ถ้าถูกใจก็ยาวๆไปสำหรับการอัพแบบนี้นะครับผม ส่วน skill ที่ติดตัวมานะครับ ต้องบอกว่าเป็น skill ของสายปีกเลยนะครับผมมี skill คล่องบอลพลิ้วๆเพียบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Double Touch Chop Turn Cut Behind Turn Sole Control Acceleration Burst Long Range Shooting มีครับ One Touch Pass Pinpoint Crossing Interception และ Sliding Tackle นะครับผมก็มองเผินๆเนี่ยเหมือน skill ของปีกเลยนะ <laughs> แต่มี skill เกมรับและ Passing มาด้วยนะครับ ส่วน skill ที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มเติมนะครับผมแนะนำว่าใส่เพิ่มเพื่อให้รองรับเล่นได้ทั้งแบ็คแล้วก็ปีกไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ skill เกมรับที่ขาดไปอย่าง Man Marking Blocker นะครับผม Through Passing ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ Fighting Spirit นะครับใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้เราทดสอบการเล่นปีกสูงไปด้วยในตัวเนี่ยผมจะเพิ่มตำแหน่งปีกสูงไปด้วยเลยนะครับผมให้อารมณ์เหมือนกับราฟาเอล เลอาเลยไหม
この試合最初のシュートを打ちました。
แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงต้นเนี่ยก็จะลองเล่นแบ็กก่อนนะครับตามตำแหน่งหลักเลยนะครับแบ็กสายเกมรุกเนี่ยพอมีจังหวะได้ทำเกมรุกขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมัก
メンデスは今日はスタメン入りを果たしています。北澤さん、どのあたりに期待されているんでしょうか。
วิ่งเลาะริมเส้นเพื่อขอบอลแบบนี้เสมอนะครับผมยิ่งเป็นตัวที่
そうですね。
มีค่าเกมรุกดีนะครับผมหรือว่ามี
デコ。ここでマッチアップ。
speed จัดจ้านดีเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบในการวิ่งออกตัวแล้วก็วิ่งไปหาพื้นที่นะครับแต่ถ้าเราจะวิ่งตัดเข้ามาข้างในอ่ะอย่าลืมว่ามันจะไปล็อกเข้าเท้าขวานะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเล่นเนี่ยมันอาจจะมั่วซั่วนิดนึงนะครับนี่วิ่งมามั่วฝั่งขวาไปเฉยเลย
まだシュート数はゼロというこの前半です。クロスが入る。ゴンサロメです。
มันไม่ใช่ full back finisher นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะยืนเกาะริมเส้นอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับผมแล้วก็อาศัยจังหวะในการวิ่งนำทางบางทีวิ่งอ้อมหลังแบ็กฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขอบอลด้วยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนี่วิ่งมาแล้วครับวิ่งเติมมาแล้ว
続けて
ディオゴ・コスタはこのゲームでメンバー入りとなりました。
ครับต่อบอลรอครับเดี๋ยวเขามาเองนะครับและที่สำคัญนะครับผมคือ
北澤さん、どのあたり注目なんでしょうか。
ความพลิ้วความเร็วค่อนข้างจัดจ้านนะครับผมวิ่ง speed เป็นเส้นหลังหรือวิ่งหนีตัวประกบได้บ่อยนะครับผมแล้วข้อได้เปรียบของแบ็คที่
そうですね。初出場の試合で難しいところ。
メンキングからエムバペ。
มีความเร็วนี่คือลงมาเร็วด้วยนะครับเนี่ยถ้าโดนสวนกลับปุ๊บเนี่ยขอให้มีความเร็วสูงๆนะครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงไปหาจุดหมายได้ค่อนข้างเร็วนะครับและมันใช้ความอึดเยอะก็จริงใช้กำลังกายเยอะก็จริงแต่ว่าเขาก็มีความอึดค่อนข้างสูงนะครับ
インターセプト。ポルトガルはこの時間帯1 点ダウンです。オリーセからのパス。これは奪い返します。
ตัดบอลได้ปุ๊บเนี่ยพร้อมที่จะทำเกมสวนขึ้นไปทันทีนะครับผมจะจ่ายออกหาเพื่อนหรือว่าจะเก็บบอลไว้กับเท้าเองนะครับผมดู
デコ。
speed เป็นเส้นหลังครับอ้อมตัวมาแล้วก็แหมจะใช้
抜けてくる。クロスに 奪い返します。
acceleration burst นะฮะ ตอนแรกผมก็ลังเลว่าไอ้ skill นี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับแบ็กมากแค่ไหนวะเพราะส่วนใหญ่มันก็ใช้จังหวะที่ตัดเข้าไปแล้วยิงนะครับผม
スーパースローです。ヌーノメンデス。折り返します。
เล่นไปเล่นมานะครับไอ้ skill acceleration burst เนี่ยถามว่ามีประโยชน์สำหรับแบ็กหรือเปล่าถ้าว่ากันตามตรงนะไม่ค่อย
シュート。右にメンデス。
<laughs> เพราะอะไรครับจังหวะมันก้
メンデスはチームに推進力を与えるサイドバックです。
มหน้าก้มตาแล้วกระชากเนี่ยมันก็จะไปล็อกเข้าเท้าขวาไงส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นนะครับผม
ここは奪います。
ね。
แล้วการตัดแล้วยิงเข้าเท้าขวาเนี่ยมันไม่ใช่จังหวะเก่งของเขาอยู่แล้วนะครับผมจังหวะเก่งคือแบบ
さあ、つながるか。右からデコ。ヌーノメンデス。
もういいことますよ。
อาจจะต้องไปล็อกไปเส้นหลังแล้วก็เปิดแบบนี้นะครับคือถ้าเป็นไปได้เนี่ย
おお。
さあ、こぼれた。
เปลี่ยนจาก acceleration burst เนี่ยเป็น edge crossing จะดีมากๆเลยนะครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับนี่คือ
上げてくる。もう一度。
出てるんで、なんとか1 点
แบ็กนะครับผม <laughs> ที่ทำใส่ skill acceleration burst มาเพราะว่าจาก
つなぎたいですね。
teaser เนี่ยเขาทำประตูได้ด้วยนะครับผมก็เป็นจังหวะกระชากไปก็เอาให้สมกับในชีวิตจริงแต่การเอามาใช้งานจริงเนี่ยก็จะได้ประโยชน์
ここは対応します。
残り時間少ないですからね。
มากน้อยแค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
冷静に対
นัวเนียนัวเนียอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้ยิงเนี่ยโอกาสเป็นประตูค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันจะไปเข้าเท้าซ้ายซึ่งมุมมันปิดนะครับมันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของจังหวะการ
ですからのシュートだったんですが、これはサイド紹介です。向かって左のウィングから攻めるのがピエモンテ。
วิ่งไปเส้นหลังด้วยความเร็วด้วยความคล่องแล้วเปิดซะมากกว่านะครับแล้วเปิดเนี่ยค่า lofted pass น้อยนะครับผมแต่ยังดีที่มี
画面右側がポルトガル。ラウタロ・ マルティネス。
pinpoint crossing ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับผมถ้าระยะยิ่งไกลความแม่นยำก็จะน้อยลงนะครับถ้าเปิดระยะใกล้ๆหรือระยะกลางๆนะครับผมกองหน้าก็มีโอกาสได้หม่งมากขึ้นแต่ว่าต้องผ่อน
マルティネスからのパスはディフェンスが対応。ヌーノ・メンデス、左サイドを空けています。
speed นิดนึงนะครับแต่ถ้าคุณจะดื้อดึงที่จะตัดเข้าไปยิงเองเนี่ยเล่นเหมือนปีก
ここまでご覧のように形が決まりました。
ポルトガルとしては追加点が欲しい時間帯なんです。
เนี่ยผมว่าเล่นค่อนข้างลำบากนะครับ <laughs> นะต้องเล่นไปเส้นหลังครับนี่กระชากไปเส้นหลังแบบนี้นะครับเราได้เปรียบอยู่แล้วครับอาโนนี่กินขาดครับ <laughs> กระชากหายกระชากหายนะยิ่งพวกแบ็กสายเกมรับอ่ะมักจะ speed ไม่สูงนะครับเจอแบ็กแบบนี้ไปเนี่ยวิ่งไม่เห็นฝุ่นนะดี <laughs> อวยเกินไปป่ะพี่ดูครับยอดติ๋มไปแล้วเบลแล้วซ้ำมันอาจจะไม่ได้แม่นเหมือนจับวางนะครับผมแต่ว่าเราก็ผ่อน speed ได้เอียงตัวนิดนึงนะครับมันก็เปิดเข้าหัวได้ดีเหมือนกันนะครับพยายามเปิดระยะกลางๆมากกว่านะครับ ใช้กระชากเข้ามาตัดเข้ามายิงเองมันก็จะล็อกเข้าเท้าขวาแบบนี้เลยครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะมากนักนะครับแบ็คเนี่ยผมว่าสร้างความแตกต่างได้ดีพอสมควรเลยนะครับถ้าบอลมาฝั่งซ้ายเนี่ยมีความเร็ววิ่งกระชากหายได้หลายครั้งแต่เปิดจะแม่นหรือไม่แม่นจะได้ประตูหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับรวมถึงการโดนสวนกลับด้วยเพราะหลุดตำแหน่งไปจะวิ่งลงมาทันหรือเปล่าถ้ากลัวว่าเขาจะหลุดตำแหน่งเนี่ย จะลองขยับมาเล่นเป็นปีกก็ได้นะปีกต่ำปีกสูงนะครับ LMF แบบนี้หรือว่า LWF เดี๋ยวผมจะลองขยับเล่นไปมาด้วยนะครับผมเราก็ใช้แบ็กตัวอื่นในการยืนแบ็กซ้ายไปเลยหรือไม่ก็เป็นเซนเตอร์3คนนะแล้วขยับแบ็กเหมือนวิงแบ็กอะขึ้นสูงหน่อยๆนะครับให้มีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นนะครับเกมรับแล้วก็มั่นใจในเซนเตอร์3คนอะไรไปนะครับผมมีส่วนร่วมต่อเกมรุกมากขึ้นนะครับไม่ค่อยวิ่งลงนะฮะทีนี้เนี่ยเข้าทางเขาเลยนะครับผมเล่นเหมือนกึ่งปีกเลยนะฮะแต่ข้อเสียคือมันอาจจะต้องเป็นจังหวะที่มีมิติเดียวก็คือวิ่งตัดไปแล้วเปิดวิ่งตัดไปแล้วเปิดเนี่ยฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดเขาจับทางได้มันก็จะจับทางได้ไม่ยากนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ต้องวิ่งเลาะริมเส้นไปแต่บางทีเรามีโอกาสเข้ามาข้างในก็ร้องเลย <laughs> เข้ามาข้างในอ่ะมันจะไปล็อกเข้าขวาไงทุกคนแล้วเข้าขวาเท้าขวาเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยนะครับแล้วจบสกอร์มันก็น้อยด้วยนะครับแต่ลูกเล่นเยอะแพรวๆสักอย่างครับจะใช้ acceleration burst ใช้ chop turn ใช้ double touch เนี่ยมีหมดนี่ double touch แล้วซัดขวาเนี่ยฟุกเข้าไปยังไงไม่รู้ <laughs> มาให้ความรู้สึกเหมือนเล่นลาฟาเอลเลเอาเลยครับช็อตนี้เนี่ย <laughs> นี่มันเลเอานี่หว่า <laughs> ดูชาจับบอลแล้วยิง เล่นปีกสูงถามว่าอันตรายหรือไม่นะครับผมปีกสูงสุดเลยเป็น LWF อะครับผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นักนะครับเว้นแต่ในสถานการณ์ที่เราต้องการกดดันฝั่งตรงข้ามด้วยการเปิดเข้าไปนะ บางทีในช่วง late game เราอาจจะต้องใช้วิธีนั้นนะครับแต่ถ้าเล่นตลอด 90 นาทีเนี่ยถ้าไม่อยากเอาเล่นแบ็กอะครับเล่นเป็น LMF หรือว่าเป็นปีกต่ำอะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าใช้ประโยชน์จากความเร็วความจัดจ้านของเขาได้มากกว่าแบ็กนะครับแบ็กเนี่ยอาจจะวิ่งไกลๆบางทีมันมีตัวขวางอยู่พวก defensive full back ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยนะมันวิ่งอาจจะโดนขวางทางได้นะครับแต่ถ้าเกิดยืนสูงหน่อยๆเป็น LMF แบบนี้เนี่ยตัวขวางมีนิดนึงนะก็เนี่ยอาศัยจังหวะกระชากไปหรือว่าหาตัวฝากทำชิ่งไปแล้วก็หลุดได้ง่ายๆนะครับหลุดได้ง่ายกว่าไปเส้นหลังนะครับผ่อน speed นิดนึงนะครับผมแล้วก็เปิดเข้าไปแต่ถ้าเกิดจะฝืนตัดเข้าไปวงในเนี่ยไม่เหมาะฮะวิ่งทุลักทุเลวิ่งไปชนกับฝั่งตรงข้ามก็เสียพลาดท่าเอาเสียบอลโดนสวนกลับเอาง่ายๆนะครับผมทำชิ่งไปครับนี่เปิดแล้วจ้ากระชากไว้กระปั๊มมาเอาบอลมานี้ขอลองหน่อยเด้ <laughs> นี่ข้างขวาครับ <laughs> อย่าเลย อย่าทำแบบนั้น อย่าเล่นแบบนั้น เล่นไปเปิดเส้นหลังเหมาะที่สุดนะครับ ทุกคนเนาะส่วนไอ้สกิล acceleration burst เนี่ยถ้าเกิดเราเน้นวิ่งตัดไปเส้นหลังอ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันจะมีจังหวะที่นิดหน่อยคือแบบตัดเข้าวงในแล้วเนี่ยนี่กระชากแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยิงด้วยขวามันก็จะไม่ตั้งหลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ finishing หรือว่าเท้าขวามันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวกเนมงเนมานะครับจะเล่นสไตล์เป็นปีก double touch จับบอล stunning อะไรเงี้ยมันไม่เหมาะครับ ยิงเท้าไม่ใช่เท้าหลักด้วยแล้วไปยืนฝั่งนู้นก็ไม่ได้ด้วยนะ ไปยืนฝั่งขวานู้นก็ไม่ได้ด้วยนะครับนี่เน้นๆนะเน้นๆต้องเน้นๆแบบนี้นะไปปั๊มมาแบบนี้นะยิงประตูได้นะ <laughs> ผมว่าจากตำแหน่งที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผม คิดไปคิดมาแบ็คน่าจะเหมาะสุดนะครับ แต่ว่าเราต้องคุมกองหลังดีๆหน่อยนะครับผมอย่าพยายามให้หลุดง่ายๆเห็นไหมยิงทิ้งยิงขว้างยิงนกตกปลาหมดนะเท้าขวาครับ <laughs> ไม่เหมาะมากๆนะครับในการเล่นสูงนะครับผมเว้นแต่เราจะเล่นสูงเพื่อจะเอาไว้เปิดไปเส้นหลังนะเพื่อปั่นป่วนเกมรับของฝั่งตรงข้ามนะครับแต่สามารถที่จะขยับสับเปลี่ยนไปมาได้นะแต่ละตำแหน่งแต่ละสถานการณ์นะครับผมเพื่อสร้างมิติมากขึ้นนะครับ Nuno Mendes ครับก็เป็น show time แบ็กซ้ายอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอาจจะติดตรงที่เรื่องของการเปิดบอลหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอาศัยความคล่องได้เปรียบเสมอนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ช่องนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
さあ裏を狙っていきました が、これは合いません。
I thought I would never be fine.
ヌーノ・メンデス、左上がっていきます。
I strive just to say I'm alright.
メン デスからクリスティアーノ・ロナウド、素早く
And for the first time in a long time, I'm alright.
ここ は奪います。デコへ。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
いいボールだ。
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.